โอเคก็ขอสวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมวันนี้พบกับผมในช่องหาเงินออนไลน์สไตล์คนค้อนนะครับผมวันนี้ก็ได้เงิน wallet อีกแล้วนะครับผมห้าร้อยบาทนะครับ ก็จากการเชิญเพื่อนนะครับผมห้าร้อยบาทหนึ่งร้อยคนนะครับผมรอบก่อนผมได้ไป หนึ่งพัน บาทนะครับผมจาก อีก wallet หนึ่งนะครับผมอันนี้เป็น wallet ของพี่ผมนะครับ ก็ได้มาอีกห้าร้อยนะผมเดี๋ยวจะแลกเงินให้ดูนะ ก็ได้สิทธิ์เล่นอีกสามสิทธิ์นะครับผม เรามาหมุนหมุนกันบ้างนะครับผม ก็เกมนี้เล่นง่ายๆครับผมอยู่ใน wallet นะลิงก์จะอยู่ข้างล่างนะผมกดลิงก์ข้างล่างเพื่อเล่นเกมนี้ได้นะครับผมกดเชิญเพื่อนจากลิงก์ผมนะจะได้หนึ่งสิทธิ์นะครับผมไปลุ้นเงินรางวัลหนึ่งร้อยบาทสูงสุดนะครับผมในการหมุนหนึ่งครั้งหนึ่งร้อยบาทนะครับผมนี่ก็ได้ห้าบาทฟรีๆนะได้ไม่ต้องลงทุนนะครับผม ก็เล่นสนุกๆชิวๆได้เงินนะครับผมหมุนไปเรื่อยๆนะหมุนจนหมดนะครับผม ก็ได้เงินฟรีนะผมได้เงินจากแอปนี้ wallet นี้ ก็หลายตังค์นะครับผม ก็ลิงก์จะอยู่ข้างล่างนะผมอย่าลืมนะลิงก์กดลิงก์ปุ๊บ แล้วกดตาม wallet เลยนะครับผมมันบอกอะไรกดเลยนะครับผมโอนเงิน ศูนย์จุดหนึ่ง สตางค์นะเธอก็ได้ฟรีนะผมไม่ได้เสียเงินสักบาทนะ เราก็จะได้สิทธิ์มาเล่นนะครับผม ก็นี่นะเหลืออีกหนึ่งสิทธิ์นะผม หมุนไปนะ ก็รอบหนึ่งลุ้นถึงหนึ่งร้อยบาทนะครับผม ผมยังไม่เคยได้หนึ่งร้อยนะใครเคยได้หนึ่งร้อยกดเม้นต์ข้างล่างเลยนะครับผม กดไลค์คลิปนี้ด้วยนะกดติดตามด้วยนะครับผม แล้วมาลุ้นกันว่าจะออกอะไรนะอันสุดท้าย ก็เป็นเงินห้าบาทนะครับผมนี่นะแป๊บเดียวก็ได้เงินเยอะแล้วนะครับผมนี่นะ หกร้อยห้าสิบแปดบาทนะครับผมเดี๋ยวผมจะถอนให้ดูนะ ถือว่าเงินฟรีจาก wallet ส่งท้ายปีใหม่นะครับผม Happy New Year ทุกคนด้วยนะครับกดแลกเงินโอเคก็เจอกันคลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้แลกเงินเสร็จแล้วบาย